สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Zoomer X ใหม่ กะทิ100%ตราอร่อยดี สมาร์ทโฟนหัวเว่ย P9 Series และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของรอบ Blind Audition เธอคือนักเรียนสาวจากจังหวัดขอนแก่นที่ชีวิตผูกพันกับพี่สาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องโอบแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโอบขวัญกิ่งหลักเมือง ชื่อเล่นโอบ อายุ 16 ปี
เริ่มต้นของการร้องเพลงเริ่มมาจากอะไรคะ
คุณพ่อค่ะเป็นครูสอนด้านดนตรี แล้วก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยก็ซึมซับตั้งแต่เด็กค่ะ คุณแม่กับพี่สาวเนี่ยก็ย้ายมาที่กรุงเทพด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
พี่สาวกับแม่ก็จะคอยสนับสนุนพาไปแข่งที่นู่นที่นี่ค่ะ
พูดถึงพี่สาวนิดนึงพี่สาวเขาดูแลเรายังไงบ้าง
พี่สาวจะดูแลในเรื่องของเพลงค่ะ เลือกเพลงเวลาไปงานต่างๆ พี่สาวก็จะเลือกเพลงให้ค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วก็เรื่องชุดเสื้อผ้าค่ะก็จะดูให้หมดเลยค่ะ
้
ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาดู
ตอนที่น้องผ่านมารอบ blind รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้โหกรี๊ดลั่นบ้าน ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเขาก็อายุน้อยที่สุดด้วยก็เก่งมากแล้วค่ะ
จะขึ้นเวทีแล้วก็อยากจะให้พี่อีฟเนี่ยตั้งใจฟังเพลงนี้นะคะ เพราะว่าโอบเนี่ยอยากจะมอบเพลงนี้เนี่ยให้กับพี่อีฟแล้วก็ อยากจะขอบคุณพี่อีฟอีกครั้ง ที่เป็นพี่สาวที่ดีให้โอบตลอดมาค่ะ ก็ รักพี่อีฟมากๆนะคะ
ในโลกที่มีความวกวน ในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่าน ยิ่งได้พบยิ่งเจอ กลับทำให้ฉันยิ่งคิด ใน ใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ ฉันก็รู้ และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับ ฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อโอบขวัญกิ่งหลักเมืองค่ะชื่อเล่นชื่อน้องโอบค่ะ
โอบ
น้องโอบ
โอบกอดอะค่ะ
โอบกอดชื่อดีจังเลยอ่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุ16ปีค่ะ
ร้องเก่งจังเลย อายุแค่นี้เองอ่ะ
ใช่ พี่ดาแบบรู้สึกอินกับเพลงมากเลยค่ะก็ชัดเจนสื่อสารออกมาแบบไม่กดไม่ได้อ่ะ
คือฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนความสามารถเกินอายุ
คือเหมือน อินไปกับเนื้อเพลงหรือว่าสิ่งที่เขาร้องออกมาเลยไม่น่าเชื่อว่าจะอายุแค่นี้เองคือ
ครับ
มีเรื่องราวอะไรกับเพลงนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ก็ หนูตั้งใจที่จะ ใช้เพลงนี้เพราะว่าอยากที่จะ เป็นเพลงแบบขอบคุณพี่สาวค่ะเพราะว่าพี่สาวหนูเนี่ย เขานั่งวีลแชร์ค่ะรถเข็นแล้วก็เป็นตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็ ในทุกๆอย่างในชีวิตของพี่อะค่ะ เขาเสียสละแล้วก็แม้กระทั่งอนาคตของตัวเองอะค่ะเขาเสียสละเพื่อที่จะให้หนูได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ เขาปกป้องหนูแม้กระทั่งที่ เขาเอาตัวเองยังแทบไม่ไหวแต่เขา เอาความรักของเขามาปกป้องตัวหนูตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ
เขามาไหมเนี่ย เขามาไหม
มาค่ะ
พวกเราลงไปเยี่ยมหน่อยไหมคะ
ไปครับ
เชิญครับไปหน่อยแล้วกัน
ไปเราลงไปด้วยเลย
โอ้ แล้วคนมา
สวัสดีครับ โอ้โหน่ารักมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครัับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ดีใจที่ได้เจอผมมั้งเหรอครับ
นี่ไว้ผมทรงเดียวคุณแม่ด้วยอ่ะ
ดีใจ
แล้วน้องชื่ออบก่อนแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
อีฟ
อ๋อ
อ่ะมาเชียร์น้องกันต่อครับผม
มาเชียร์นะคะไปเดี๋ยวเราไปคุย
ครับผม
ขอบคุณ
กันต่อ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ข้างบน
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
อ่ะอบ ขึ้นไปคอยข้างบนเวที
ดีใจเปล่าทุกคนมาหา
ดีใจมากค่ะ เป็นคนที่เขาเลือกไว้ด้วยสองคนเลย
ใครกับใคร
พี่โจกับพี่ดาครับ
อ๋อ
ยิ้มเยอะๆ
ก็พวกเราอ่ะไปสัมผัสข้างล่างไม่ได้รู้สึกเลยว่าแบบครอบครัวเรามีจุดอะไรที่มันไม่พออ่ะนึกออกป่ะคือมันแข็งแรงมากเพราะว่ามันโดนฉาบด้วยความรักแล้วก็ทำให้ เราสื่อสารเพลงออกมาได้มันถึงความรัก จริงๆอ่ะ
ใช่อารมณ์ออกมานะดีมากๆเลยเมื่อกี้เพลง
พี่ดาอยากทำอ่ะ พี่ดาแบบอยากช่วยสื่อสารน่ะ จริงๆจริงๆนะ
แต่พี่โจ้ก็สื่อสารได้ดีไม่แพ้กันนะครับ
อย่างเซียนอะนะ
ใช่
อยู่ทีมกับพี่ดาเนี่ยนะก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน ก็น่าจะเลือกเพลงก็แมทช์กันนะครับ แต่ที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้หญิงลักษณะอย่างน้องเนี่ย พี่โจ้ทำอะไรออกมาได้แจ๋วมาก นี่ก็ต้องลองคิดดู
รู้จักพี่ฟิล์มไหมพี่ฟิล์มซีซั่นแรกรู้จักพี่ฟิล์ม วีโอเลตรู้จักว่า ไข่มุกรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เดี๋ยวคนทั้งประเทศก็รู้จักโอบ
นี่
แต่ว่า พี่ดาเข้ามาทำ The Voice ครั้งแรก พี่ดาแบบ พี่ดาอยากทำพี่ดาอยากช่วยพี่ดาอยากร้องพี่ดาอยากทำทุกอย่างอยากทำให้ทุก
ที่พี่ดาทำพูดเมื่อกี้พี่ทำมา4 ปีแล้ว
เพราะว่าปีนี้พี่ดาอาจจะเป็นปีแรกที่พี่ดาทำแชมป์ก็ได้นึกออกป่ะ
ถ้าพี่ดาพูดขนาดนี้นะเป็นพี่พี่ก็ไปอยู่กับพี่ดา จริง คือพี่ดาดูแบบมั่นใจและตั้งใจมากอะ
จริงๆหนูก็แบบชอบพี่ๆทั้งสองคนเลยนะคะ
นี่เมื่อกี้ดูมือสิจริงๆหนูก็ชอบแบบพี่ๆเขาตั้ง
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะก็ชอบชื่นชอบพี่ๆทั้งสองคนเลยค่ะแต่ก็มีเลือกไว้ในใจแล้วนะคะ
ใบ้ให้หน่อยได้ไหมผู้หญิงหรือผู้ชายแค่นี้พอเลยจริงอยากรู้แค่นี้เอง
สงสัยใครอยู่
เลือกเลยใช่ไหมคะ เลือก พี่ดาค่ะ
โอ้โห ได้ ดูแลเขาดีๆนะ
เดี๋ยวจะดูแลเป็นอย่างดี
ดูแลเขาดีๆนะ
ค่ะ ไปส่งห้อง กันดี ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูแลเดี๋ยวไปสนุกด้วยกันตลอดซีซั่นนี้ค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับการแข่งขันในรอบ Blind Audition ก็สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันรวมถึงการติดตามความเคลื่อนไหวของผู้เข้าแข่งขันนะครับแบบ Exclusive นะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The Voice by True Move H 4G Plus ได้ที่ App Store และ Play Store ครับ
และตอนนี้การแข่งขันในรอบ Blind Auditions ของ The Voice Season 5 ได้สิ้นสุดลงแล้ว โค้ชก้องได้ลูกทีมไปทั้งหมด 13 คน โค้ชดาได้ลูกทีมไปทั้งหมด 13 คน โค้ชโจอี้บอยได้ลูกทีมไปทั้งหมด 12 คน โค้ชสิงโตได้ลูกทีมไปทั้งหมด 13 คน สัปดาห์หน้า พบกับการแข่งขันรอบ Battle รอบที่โค้ชทุ่มเทอย่างหนักในการดึงศักยภาพของลูกทีมออกมาให้ได้มากที่สุด
แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
แต่ฉันนั้นคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
เธอรักและเป็นฉันอยู่ในสายตา
ก็ปรารถนา ได้เธอนั้นมาชื่นชมสมใจ
โดยแต่ละทีมจะมีผู้ช่วยโค้ชเข้ามาเสริมทัพสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม
เอาจริงๆเพลง แบบนี้ยากเหมือนกันนะแต่จะทำยังไงให้คนฟังเนี่ยไปกับเราจนจบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมาธิของเราอยู่กับเพลงให้ได้ตลอด อันนี้ก็สำคัญ
ยิ่งลูกทีมมีความสามารถมากเพียงใดก็ยิ่งสร้างความหนักใจให้โค้ชมากขึ้นเท่านั้น
<sighs> ผม
ขอเลือก
ผู้เข้าแข่งขันบางคนได้โอกาสไปต่อ บางคนต้องกลับบ้าน และบางคนได้โอกาสที่สอง
คุณกลับบ้านไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีโค้ชทั้ง 3 ท่าน steal คุณนะฮะ
การแข่งขันที่ดุเดือดแบบนี้ รอคุณอยู่ใน The Voice Season 5 รอบ Battle สัปดาห์หน้า